อ่ะลูกอ่ะ กอด กอด อ่ะ กอด อ่ะ กอดน้อง อ่ะ กอดน้องนอน อ่ะ กอดน้องนอนนะ อ่ะ ตุ๊กตุน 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 อ่ะ อ่ะ ตุ๊กตาเนี่ย เอากอดเอา กอดเอา กอดเอา เอา กอดไว้ เป็นหยังเดี๋ยวนี้ คือเป็นหยังสิ ง่วงนอนบ่ลูก ง่วงนอนบ่ อ่ะ หลับซะลูก หลับซะ โอ้ หลับซะ หลับซะ อีอี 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 โอ้ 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 อาชี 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 อ่ะ นอนซะ นอนซะเด้อ นอนซะเด้อ เออ มันเจ็บ มันเจ็บ แม่เจ็บ แม่เจ็บ โอ้ย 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 เจ็บ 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 โอ้ย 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 เจ็บ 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 โอ้ย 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 ตุ๊ก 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 อ่ะ จุ๊บไป จุ๊บหน่อย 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 จุ๊บหน่อย